สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงก็มีคำคล้องจองมาท่องให้เด็กๆฟังนะคะ คำคล้องจองนี้มีชื่อว่าฝนตกพรำพรำเดี๋ยวเรามาฟังครูหญิงท่องคำคล้องจองให้ฟังเลยนะคะ ฝนตกพรำพรำแม่ดำกางร่ม แกเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง ประเดี๋ยวแดดออก แกบอกพ่อแดง ฉันไม่มีแรงหุบร่มให้ทีคำคล้องจองฝนตกพรำพรำเนี้ย เมื่อเด็กฟังแล้วเนี่ยเขาพูดถึงอะไรคะเขาพูดถึงฝนใช่ไหมคะ ฝนตกพรำพรำใช่ไหมคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ครูหญิงจะมาสอนกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยฝนและน้ำค่ะจากคำคล้องจองเนี่ย ฝนตกพรำพรำแม่ดำเขาทำไมคะเขากางร่มใช่ไหมคะกางร่มเพื่ออะไรเพื่อป้องกันฝนไม่ให้เขาทำไมคะ ไม่ให้เขาเปียกนั่นเองนะคะ ซึ่งฝนนะคะ ฝนภาษาอังกฤษก็คือ rain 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 แปลว่าฝน ส่วนน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ water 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 แปลว่าน้ำนะคะฝนเนี่ยก็จะตกลงมาใช่ไหมคะ แล้วก็กลายเป็นน้ำ ซึ่งน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากเลยใช่ไหมคะมีประโยชน์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในภาพแรกนะคะน้ำเนี่ยเราเอาไว้ทำไมคะเอาไว้ดื่มใช่ไหมคะ ร่างกายคนเราเนี่ยต้องการน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดื่มน้ำนะคะ ถ้าร่างกายของเราขาดน้ำเนี่ย เราก็อาจจะตายได้เลยนะน้ำเนี่ยภาษาอังกฤษคือ water ใช่ไหมคะ ดื่มภาษาอังกฤษคือ drink ดื่มน้ำก็คือ drink water นะคะประโยชน์ของน้ำต่อไปนะคะ คือเราเอาไว้ทำอะไรคะเอาไว้อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาดใช่ไหมคะหรือเอาไว้ทำไมคะ ล้างทำความสะอาดต่างๆนะคะ การอาบน้ำภาษาอังกฤษก็คือ take a bath take a bath นะคะ ส่วนการล้างภาษาอังกฤษก็คือ wash wash นะคะต่อไปเนี่ยน้ำนะคะยังมีประโยชน์ในการเดินทางใช่ไหมคะ อย่างเช่นการที่เราเนี่ยเดินทางทางน้ำหรือที่เราใช้เรือใช่ไหมคะ ในการพายหรือว่าให้เรือแล่นไปตามน้ำเนี่ยเพื่อเราจะได้เดินทางทางน้ำได้นั่นเองนะคะเรือภาษาอังกฤษก็คือ boat Boat นะคะ ส่วนใหญ่เรือเนี่ยเราก็จะเอาไว้เดินทางตามแม่น้ำนะคะ แม่น้ำภาษาอังกฤษ river river หรือว่าเดินทางทางทะเลภาษาอังกฤษก็คือ sea sea นะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของน้ำที่ใช้ในการเดินทางนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ น้ำเนี่ยเรายังเอาไว้ใช้ในการรดน้ำให้ต้นไม้เจริญเติบโตใช่ไหมคะ ถ้าเรารดต้นไม้ที่มีดอกก็จะได้ดอกที่สวยงาม หรือถ้ารดน้ำต้นไม้เนี่ย ต้นไม้บางต้นสามารถนำมารับประทานได้ใช่ไหมคะอย่างเช่นผักต่างๆ หรือผลไม้ต่างๆเนี่ยเราก็รดน้ำเพื่อให้ต้นไม้เติบโต แล้วก็นำมาใช้ในการกินการบริโภคได้นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์ของน้ำนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือการรดน้ำภาษาอังกฤษก็คือ plant plant นะคะ plant water แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูโทษของน้ำแล้วก็ฝนกันดีกว่านะคะถ้าเด็กๆเนี่ยตากฝนนะคะ ออกไปเล่นน้ำฝนแล้วก็อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยไม่สบายหรือเป็นไข้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เด็กๆเนี่ยต้องจำเป็นต้องออกไปข้างนอกตอนฝนตกเนี่ยเด็กๆก็ต้องใช้อะไรคะใช้ร่มนะคะ ใช้ร่มภาษาอังกฤษ umbrella นะคะ หรือว่าใช้อะไรคะ เสื้อกันฝนใช่ไหมคะ ป้องกันไม่ให้ตัวเองเปียก หรืออีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องใส่รองเท้าบูทด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ boot นะคะ ใส่เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเปียกน้ำนะคะ และอีกอย่างเนี่ยการใส่รองเท้าบูทเนี่ยยังเป็นการป้องกันอันตรายจากสัตว์มีพิษที่อาจจะออกมาตอนที่ฝนตกก็ได้เหมือนกันนะคะเด็กๆก็ต้องรู้จักการดูแลตัวเองนะคะ ในตอนที่ฝนตกด้วยนะคะ ซึ่งครูหญิงได้สอนเรื่องการแต่งกายในฤดูฝนไปในหน่วยฤดูกาลแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูโทษของน้ำของฝนและน้ำในรูปต่อไปกันนะคะถ้าฝนตกมากๆเนี่ยก็จะเกิดอะไรขึ้นเป็นน้ำท่วมใช่ไหมคะน้ำท่วมเนี่ยก็อาจจะไหลเข้าบ้านคนก็ได้ ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับเราได้นะคะ นี่ก็คือโทษของฝนและน้ำนั่นเองนอกจากนี้เวลาที่เกิดฝนนะคะ เราอาจจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอีกปรากฏการณ์หนึ่งตามมาได้นะคะ ซึ่งก็คืออะไรคะ การเกิดรุ้งกินน้ำใช่ไหมคะ รุ้งกินน้ำภาษาอังกฤษคือ rainbow rainbow นะคะ รุ้งกินน้ำเนี่ยเกิดจากการที่อากาศในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีละอองของฝนและก็น้ำอยู่ใช่ไหมคะ เมื่อมีแสงแดดส่องผ่านละอองฝนและน้ำนั้นนะคะ แสงแดดก็จะเกิดการหักเห ออกมาเป็นสีทั้งหมด 7 สีนะคะ ซึ่งก็ได้แก่สี ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด หรือส้มนะคะ แล้วก็สีแดงนั่นเองมีทั้งหมด 7 สีนะคะ ทั้งหมดเนี่ยจะเรียกว่ารุ้งกินน้ำหรือภาษาอังกฤษก็คือ rainbow นั่นเองนะคะ การเกิดรุ้งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ การเกิดฝนเนี่ยก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเหมือนกัน ปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้มีมนุษย์ไปสร้างขึ้นมานะคะ ฝนนะคะก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะคะ ซึ่ง เขาเนี่ยจะมีการ เกิดแบบวนเวียนกัน หรือที่เรียกว่าวัฏจักร เดี๋ยวเรามาดูวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ วัฏจักรการเกิดฝนเนี่ยเกิดจากที่เราเนี่ยมีแหล่งน้ำนะคะ มีน้ำอยู่ที่บนโลกของเราใช่ไหมคะ โลกของเราเนี่ยก็จะอยู่ทำไมคะ อยู่รอบมีการโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ โลกก็จะได้รับแสงแดดแล้วก็ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ น้ำเมื่อได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ น้ำก็จะระเหยตัวกลายเป็นไอขึ้นไปลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า เมื่อเจอความ เย็นบนท้องฟ้าเนี่ย ไอน้ำเหล่านี้ก็จะรวมตัวกันนะคะ กลายเป็นเมฆฝน ซึ่งเมฆฝนส่วนใหญ่จะสีดำนะคะ เมื่อรวมตัวกันมากขึ้นมากขึ้น พวกละอองไอน้ำเนี่ยก็จะกลั่นตัวออกมากลาย จากเมฆก็จะตกลงมากลายเป็นฝน แล้วก็จะเป็นน้ำให้เรานั่นเอง ซึ่งก็จะมีการเวียนกันไปแบบนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าวัฏจักรการเกิดฝน เดี๋ยวครูหญิงจะมาจำลองวัฏจักรการเกิดฝนให้เด็กๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาจำลองวัฏจักรการเกิดฝนกันนะคะ เดี๋ยวครูหญิงนะคะจะให้หม้อนะคะที่ทำความร้อนเนี่ยแทนความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ และน้ำที่อยู่บนโลกเนี่ยก็คือน้ำที่อยู่ด้านในหม้อนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำกำลังได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ น้ำก็จะเริ่มระเหยกลายเป็นไอนะคะ เป็นไอน้ำ เด็กๆมองเห็นไอน้ำไหมคะ เดี๋ยวให้กล้องมาดูไอน้ำใกล้ๆค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อได้รับความร้อนเนี่ยจะมีไอน้ำออกมานะคะ ถ้าในคลิปเนี่ยอาจจะไม่เห็น แต่ว่าถ้ามาดูตัวจริงเนี่ยจะเห็นเป็นไอน้ำสีขาวๆคล้ายๆควันนะคะ ระเหยขึ้นมา อันนี้เขาเรียกไอน้ำนะคะ จะระเหยขึ้นมาด้านบนนะคะ เดี๋ยวครูหญิงนะคะ จะให้ก้อนน้ำแข็งเนี่ยแทนความเย็นนะคะ ของบนท้องฟ้านะคะ เพราะว่าเวลาที่ ไอน้ำระเหยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าจะไปโดนความเย็นนะคะ ก็เอาความเย็นไว้ข้างบนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวครูหญิงจะค่อยๆเปิดฝานะคะ จะเห็นได้ว่ามีอะไรหยดลงมาคะ เห็นไหม มีหยดน้ำหยดลงมาใช่ไหมคะ ถ้าเยอะๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นการจำลองการเกิด ฝนหรือว่าเห็นไหมคะตกมาเป็นเม็ดๆเลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อน้ำได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ เปรียบเหมือนการที่น้ำได้รับความร้อนจากหม้อต้มนี้นะคะ น้ำก็จะระเหยตัวกลายเป็นไอสีขาวๆขึ้นมาข้างบนท้องฟ้านะคะ เมื่อระเหยขึ้นมาและได้รับความเย็นนะคะ พวกไอน้ำเนี่ยก็จะรวมกันตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่อเป็นเมฆที่ใหญ่ๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำ เมฆนั้นก็จะกลั่นตัวลงมาเป็นหยดน้ำฝน นะคะ แบบนี้นั่นเอง นะคะ ในวันนี้นะคะ ครูหญิงก็ได้สอนเรื่องฝนและน้ำไปนะคะ ซึ่งฝนเนี่ยเกิดจากการที่ทำไมคะน้ำได้รับความร้อนและเหยตัวกลายเป็นไอขึ้นไปบนท้องฟ้า รวมตัวกันเป็นเมฆ เมื่อได้รับความเย็นก็จะตกลงมากลายเป็นฝน แล้วก็จะวนเวียนไปแบบนี้เรียกว่าวัฏจักรของ ฝนนะคะ ซึ่งฝนและน้ำเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ก็อย่างเช่นเอาไว้ให้เราเนี่ยดื่มนะคะ อาบน้ำหรือว่า รดน้ำต้นไม้นะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แต่ฝนและน้ำก็มีโทษเหมือนกันนะคะ ถ้าฝนตกมากๆก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมตามมาได้นะคะ หรือว่าถ้าเราตากฝนเราก็จะไม่สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักการป้องกันตัวเองนะคะ อย่างเช่นการใช้ร่มนะคะ หรือว่าการใส่เสื้อกันฝนหรือว่ารองเท้าบูทนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเปียกแล้วก็อาจเกิดอันตรายได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยหลังฝนตกนะคะยังอาจจะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ อย่างเช่น รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นให้เราเห็นก็ได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูหญิงก็ขอจบการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยฝนและน้ำไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ